เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้เรามองว่าน่าจะมีความผันผวนอยู่ในกรอบมากขึ้นนะคะ เรามอง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะคะ อาจจะเทรดทั้งในแดนบวกแดนลบนะคะ ในระหว่างการจับตาดูเรื่องความคืบหน้าจากการประชุมผู้นำ อี ยู ในช่วงวันสองวันนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดก็ยังคงพบความขัดแย้งระหว่างผู้นำในหลายประเทศนะคะ ในเรื่องของมาตรการแก้ไขวิกฤตหนี้ยูโรนะคะ ก็มีการพูดกันไปต่างๆนานาในส่วนของหลายประการในระหว่างเรื่องของความร่วมมือที่ที่มีร่วมกันนะคะ ประเด็นหนึ่งที่ คนพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องของการออกยูโรบอนด์นะคะ ซึ่งตอนนี้ประเทศที่เป็นสมาชิกหลายประเทศเนี่ยต้องการให้ออกนะคะ แต่ว่าในส่วนของประเทศที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวเยอรมนีเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ในเรื่องของการคัดค้านมาโดยตลอดนะคะ และยังคงยืนยันอย่างต่อเนื่องโดยนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะคะ ก็การออกยูโรบอนด์ก็คือเป็นการออก ตัวบอนด์ร่วมกันนะคะ ระหว่าง สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกกันนะคะ ก็ออกมาในนามของยูโรบอนด์นะคะ แล้วก็ทั้ง สิบเจ็ด ประเทศเนี่ยก็มาร่วมกันร่วมกันค้ำประกันนะคะ ในตัวบอนด์ที่ออกมานะคะ ตรงนี้ก็เพื่อหวังที่จะให้ต้นทุนทางการเงินของประเทศที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยได้ลดลงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเยอรมนีคัดค้านมาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าถ้ามองในเชิงเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่มีความเสียหายมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุด มีวินัยการคลังที่ดีที่สุดในกลุ่มนะคะ แล้วก็มีเครดิตเรตติ้งอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าออกยูโรบอนด์ออกมาตรงนี้เนี่ยความเสียหายก็ต้องเกิดขึ้นอยู่กับเขา เพราะว่าเขาต้องแบกรับภาระการค้ำประกันหนี้ที่ออกมาจากเรื่องของยูโรบอนด์มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ ประเทศที่มีความเสียหายไปในเรื่องของวินัยทางด้านการคลังมาโดยตลอด คือพูดง่ายๆคือประเทศที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยได้รับประโยชน์ได้รับแต่ประโยชน์นะคะ ส่วนประเทศที่มีวินัยการคลังที่ค่อนข้างดีอย่างเยอรมันที่ทำตัวดีมาโดยตลอดเนี่ยก็ เสียประโยชน์ไปนะคะ ตรงนี้ก็คงจะต้อง คงตอบคำถามตัวเองค่อนข้างยากนะคะ ตรงนี้ก็เลย มีความมีแนวคิดที่คัดค้านออกมานะคะ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยยังยังคงต้องจับตาดูต่อไปนะคะ ว่าจะมีการความพยายามในการดึงอิชชูขึ้นมา แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการเจรจาแล้วพบกันครึ่งทางหรือว่าตรงไหนที่ที่เป็นจุดที่ดีที่สุดในการที่จะเป็นออกเป็นมาตรการในการแก้ไขวิกฤตหนี้ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากสำหรับในใน ประเด็นเรื่องของยูโรบอนด์นะคะว่า ถ้าออกมาแล้วเนี่ยพันธบัตรส่วนตัวของแต่ละประเทศที่เคยทำอยู่หรือว่ามีอยู่เนี่ยจะ ถูกยกเลิกไปหรือเปล่า มีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะในการออกยูโรบอนด์ถ้าถ้ายังมีอยู่เนี่ย ทั้งทั้งในส่วนของพันธบัตรของประเทศตัวเอง แล้วก็มีอยู่ทั้งในส่วนของยูโรบอนด์เองด้วยแล้วเนี่ย ก็คงอาจจะมี negative กันนิดนึงหรือว่ายากนิดนึงสำหรับในส่วนของการออกยูโรบอนด์นะคะอาจจะขายยากหน่อยนะคะแล้วก็ถ้ามีอยู่เนี่ยเ, เรื่องของภาระค้ำประกันที่มีมากขึ้นเนี่ยก็ยังคงทำให้ประเทศที่ มีฐานะการเงินที่ดีอย่างเยอรมนีเนี่ยก็ย่อมมีภาระต้นทุนที่สูงขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาก็มีภาระค้ำประกันส่วนเพิ่มในส่วนของยูโรบอนด์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เขาต้องรับแบกรับมากเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยก็คงตอบคำถามประชาชนผู้เสียภาษีของประเทศเขาเองค่อนข้างยากนะคะตรงนี้ก็คงเป็น issue ที่ที่ดูกันต่อไปนะคะสำหรับความเสี่ยงต่างๆที่เพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะเป็น positive news ออกมาถ้าตกลงกันได้ในแนวทางสักแนวทางหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเกิดผลดีต่อการแก้ไขหนี้ในกลุ่มยูโรในภาพรวมนะคะก็คงต้องจับตาดูเรื่องการประชุมกันต่อไปนะคะในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ยังถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ราคาหุ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ต้องยอมรับเรื่องของความผันผวนในระหว่างวันที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะปัจจัยหลักเนี่ยยังคงให้ที่เรื่องของการแก้ไขวิกฤตหนี้ที่ยุโรปเป็นหลักนะคะแต่ว่าเรื่องของการทำราคาปิดบัญชีก่อนสิ้นไตรมาสที่สองเนี่ยก็ถือว่ายังคงดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะในกรอบสัปดาห์เรายังมองว่าน่าจะติดแนวต้านแถวๆหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์อยู่นะคะวันนี้ก็อาจจะยังคงมีความผันผวนไปถึงระดับดังกล่าวได้นะคะแต่ว่าในเชิงดาวไซด์ก็ไม่ได้มองมากนะคะอย่างวันนี้เรามองกรอบแค่หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะคะ ในส่วนของการเคลื่อนไหวของนักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ถือว่า มีไซน์ที่ดีขึ้นนะคะกลับมาสะสมหุ้น ซื้อสะสมหุ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเมื่อวานซื้อไป สองพันหกสิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านบาทนะคะก็ถือ position ในฝั่งรองของทางด้านอนุพันธ์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าก็เพิ่งจะเป็นวันแรกนะคะคงต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะสำหรับ movement ของต่างชาติตรงนี้เพราะฉะนั้นในระยะสั้นก่อนที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาวิกฤตหนี้ยูโรนะคะเราคิดว่าตลาดยังไม่น่าไปได้ไกลนะคะมองว่าการเก็งกำไรในระยะสั้นก็น่าจะทำในลักษณะขึ้นขายลงซื้อในกรอบไปก่อนนะคะ ในระหว่างทางนะคะตัวนี้เราปรับหุ้นออกตัวหนึ่งนะคะคือสมมูล Advanced Technology นะคะที่คงไว้มีสี่ตัวคือ ซี พี เอฟ Tisco ดี แท็ก แล้วก็ตัว Siri นะคะปรับเข้ามาเก็งกำไรเพิ่มหนึ่งตัวคือตัวชอการช่างนะคะ Fair Value ตัวนี้เรามอง แปดบาทสามสิบ นะคะกรอบเทรดระยะสั้นมองแนวต้านที่ เจ็ดบาทสิบห้า แนวรับ หกบาทเก้าสิบ แล้วก็คัดลอสที่ หกบาทแปดสิบ ค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ